ต้องวิถีคนสุรินทร์เนาะวันนี้อยู่ที่ โอ้เนาะ แต่นี่เป็นศาลากลางน้ำ วิหารศาลากลาง บริเวณวัดอนาลโยเพื่อน ตำบลสันป่าม่วงอำเภอ เมืองพะเยาเนาะ เป็นศาลากลางน้ำเพื่อน รอบๆก็จะเป็นน้ำหมดเลย เป็นน้ำมีปลาเยอะมากเลย เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นมีปลาแหวกว่ายเต็มน้ำเต็มสระน้ำเลยรอบๆศาลากลางน้ำ โอ้ยมองไม่เห็นหรอกนู่นเห็นแล้วฮะปลาว่ายอยู่น้ำอยู่เพื่อน นู่นนู่นปลา โอ้ปลาเยอะมากทีนี้ ศาลาริมน้ำศาลากลางน้ำเพื่อน เลี้ยงปลาเนาะ ปล่อยปลา โอ้เต็มหมดเลย ไม่รู้สัญญาณชัดหรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี แม่ติ๊ก สวัสดีครับแม่ติ๊กสวัสดีนะติ๊กเด้อ ผมยังอยู่ที่จังหวัดพะเยาเนาะอยู่อำเภอสันเอ้ยตำบลสันป่าม่วง อันนี้เป็นศาลา กลางน้ำศาลาโบราณเพื่อนอายุหลาย ร้อยปีแล้วนี่เป็นร้อยร้อยปีขึ้นไปนี่ บางส่วนรอบๆก็อาจจะชำรุดไปบ้างเพราะเก่ามันแล้วเพื่อนานแล้ว นี่วัดเก่าแก่โบราณเพื่อนวัดที่มีชื่อเสียงมากตรงนี้เป็นเขาขนาดใหญ่เลย อยู่สูงมากเพื่อน วัดกลางเขาเลย บรรยากาศโดยรอบเนาะ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยชัดเดินเพื่อนอยู่ตรงนี้เป็นภูเขาเนาะเขาสูงมาก ส่วนใหญ่ของจังหวัดพะเยาก็จะมีแต่ภูเขาเพื่อนเยอะมากเลยล้อมรอบเลยเยอะมาก ภูเขาหลายลูกเลยเนาะ พูดไปเธอนอนฟังตก <laughs> ฝนตกบอกไม่ติ๊กโอ้ย ทางนี้ยังไม่ตกเนาะนี่ เฮ้ยเริ่มจะตกแล้ว ได้ยินเสียงฝนแล้วนี่ อยู่กลางป่าเขาด้วยไหลสดนี่ฝนจะตกแล้ว โอ้ยฝนมาแล้วเพื่อนฝนมาแล้วไอ้หมาต้องเดินทำไมริมนั้น เดี๋ยวก็ตกน้ำหรอก เขาถนัดแล้วมั้งเนาะเขาเดินทุกวัน ไม่กลัวลื่นบ่ อืม เมื่อคืนก็ตกอ๋อ อันนี้ตกรินรินเพื่อนนี่ ฝนเริ่มตกมานิดๆปล่อยๆเนาะ นั่นหมาจะลื่นตก อุ้ย ลงไปหาอะไรเนาะในน้ำ เป็นวัดเก่าแก่เพื่อนวัดที่ มีชื่อเสียงเป็นวัดกลางภูเขาเลยเพื่อน ภูเขาสูง มีที่ท่องเที่ยว เยอะมากเพื่อนมีที่ถ่ายรูปเยอะมากถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวแถวจังหวัดพะเยาเพื่อนก็อย่าลืมแวะมาวัดป่าเอ้ยไม่ใช่วัดป่า วัดอนาลโยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีแมจิกเด้อ <laughs> แมจิกหัวเราะอะไรเนาะ นี่สังเกตดู พื้นไม้เพื่อนก็จะเก่ามากเพราะว่ามีอายุ หลายปีมาแล้วนี่เพื่อนนี่ สร้างมานานแล้วเนาะ เราไม่เคยมาเพิ่งมาคนอื่นอาจจะเคยมาแล้ว บางคนก็ยังไม่เคยมาก็อยากให้เห็นบรรยากาศเนาะ สัญญาณชัดหรือเปล่ามี มองเห็นภาพหรือเปล่า <laughs> ส่วนมากจะไม่ได้ไลฟ์สดเพื่อนเพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยมีเลยแถวนี้ หรือว่าเน็ตไม่ค่อยแรงหรือเปล่า วัดเก่าแก่วัดโบราณเนาะอายุ หลายปีแล้วเพื่อนมีกี่ปี <laughs> เราเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันเนาะ นี่ อันนี้เป็นศาลากลางน้ำเนาะ เรายังไม่ได้เดินไปที่อื่นเพื่อนขึ้นมาบนเขาตรงนี้เดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้ว มีอีกหลายจุดมากเพื่อนเดินไม่หมดหรอกเพื่อนวันหนึ่งนี่ ต้องใช้เวลาหลายวันเลยเพื่อนกว่าจะเดิน เป็นภูเขาลูกใหญ่เลย นั่งพักตรงศาลากลางน้ำตรงนี้ก่อน เหมือนฝนจะตกไม่กล้าเดินไปอีก เพื่อนๆกว่าจะขึ้นเขาลงเขาลงไปคืนถึงถนนได้นี่โอ้โหถ้าฝนตกทันแน่นอน <laughs> ช่วงฤดูฝนเนาะ ถ้ามันไม่แรงก็หมุนแล้วสิอ๋อ ไม่เห็นหมุนอ๋อแสดงว่าตรงนี้มีสัญญาณเนาะ แต่ตรงหมู่บ้านไม่มีสัญญาณเลยแต่ที่วัด น่าจะอยู่ที่สูง ตรงนี้ก็เลยสัญญาณจะมี ไม่แน่ใจเนาะ ผมออกไปข้างนอกไม่ได้เด้อเพื่อนวันนี้ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้ว ก็เลยอยู่ในศาลาริมกลางน้ำก่อน ขอพรให้ลูกหลาน เดินทางปลอดภัย ร่ำรวยโชคดีทุกคนเนาะ ศาลาริมน้ำศาลากลางน้ำชอบบอกว่าริมน้ำตลอดเลย กลางน้ำเนาะ ขออนุญาตเด้อ มีต้นไม้ใหญ่ๆเลยเพื่อนตรงนี้ มองไปรอบๆมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเลย ทางเข้ามาก็จะรกนิดหนึ่งเพราะว่า นานแล้วเพื่อนวัดนี้อาจจะนานแล้วเนาะอยู่กลางภูเขาเลย มีที่ ในบริเวณวัดจะมีเจดีย์พุทธคยาด้วยแต่อยู่อีกจุดหนึ่งเพื่อนต้องเดินขึ้นไปบนยอดเขาสูงเดินไป มองจากไกลๆมาตรงนี้สูงมากมองมาเห็นเป็นเงาเงาดำๆเนาะเป็นเหมือนเงาต้นไม้เงาภูเขา นี่ขนาดมาใกล้ยังมองไปเห็นสูงอยู่เนาะ ยังมีสูงขึ้นไปอีกเราเดินยังไม่ถึงเนาะ มาหยุดตรงนี้ก่อน โอ้ ตรงนี้เคยเป็นทางข้ามหรือเปล่าปิดไว้แล้ว ต้นไม้ใหญ่มากเลย ถ้าไม่มีทางป้ายบอกน่าจะหลงป่าแน่นอนตรงนี้ เป็นภูเขาใหญ่เพื่อนภูเขาลูกใหญ่เลย วัดก็จะอยู่บนภูเขาเพื่อน วัดแห่งนี้อยู่บนภูเขาจริงๆเนาะเวลา คนมาก็จะต้องเดินเท้าขึ้นมาเนาะเพราะว่าสูงสูงจริงๆเนาะ จะมีทางขับรถขึ้นอยู่แต่ว่า เรายังไม่เคยมาไม่รู้ขับไปทางตรงไหน เราเดินตามบันไดขึ้นมา บางจุดเนี่ยหลายหลายร้อยขั้นเลยบันไดอ่ะ สูงมาก อันนี้เรามาแค่ แค่ไม่กี่ขั้นนะเพื่อน ยังไม่ไม่ยังไม่ได้ไปที่สูงเลย อันนี้ยังไม่สูงเนาะ <laughs> สูงจากถนนมานิดนึง ถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านก็ประมาณบ้านชั้นสอง แค่นั้นแหละโอ้ยังเหลืออีกสูงอีกสูงกว่านี้อีกเยอะเลยเพื่อน โอ้ เดินไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าเราไม่มีรถยนต์ แต่บางคนเขาก็เดินเนาะ บันไดก็เพื่อนเป็นบันไดบันไดปูนเนาะเป็นบันไดพื้นปูนที่เทเป็นบันไดขั้นบันไดขึ้น จะมีแต่ใบไม้เพื่อนใบไม้ร่วงลงเต็มเลยเพราะว่า ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยมีคนเดินแต่ว่าอาจจะเดินอยู่แต่ว่า ต้นไม้จะเยอะเนาะเป็นภูเขาเนาะ ทำเป็นบันไดปูนอย่างดีบันไดซีเมนต์อย่างดีขึ้น หลายร้อยขั้นเลยเพื่อน ขึ้นเขาเนาะเป็นทางเดินขึ้นเขา ถ้าเพื่อนๆมาก็จะเห็น แรกๆผมไม่จินตนาการผมคิดว่าในใจคิดว่าโอ้สงสัยจะไม่สูงมากเท่าไหร่เราเห็นเขาแบบนี้ เดินขึ้นก็ไหวหรอก เราอายุยังน้อยๆอยู่คิดในใจโอ้พอมาเห็นจริงๆไม่ไหวเพื่อน อีกตอนเดินลงนี่เพื่อน ถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆวิ่งเหยาะๆนี่มันจะมันจะลงไปเองเหมือน เหมือนแบบสไลด์ลงไป <laughs> มันหยุดไม่ได้เพื่อนมันหยุดฝีเท้าเราไม่ได้ มันจะไปเลย <laughs> มันเป็นทางลาดชันลงจากเขาเพื่อนเป็นบันไดก็จริงอยู่แต่ว่าโอ้เวลาเดินลงนี่ ถ้าเป็นทางเนาะเพื่อน มันจะสไลด์ลงไป ที่แรกผมคิดว่าผมขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้พอมาถึงจริงๆโอ้โห แค่ขี่ขึ้นยังไม่ไหวแล้วจะขี่ลงโอ้โหสงสัยวิ่งไปทีเดียว ไม่ต้องไม่ต้องสตาร์ทหรอก <laughs> ปล่อยแล้วลงลงไปเลยเพื่อน ลงเร็วกว่าขี่กว่าติดเครื่องอีก <laughs> โอ้นึกในใจ ผมไม่ขี่เลยเพื่อนแม้แต่จักรยานนี่ <laughs> มันเหมือนเจ็ตสกีเพื่อนมันจะปล่อยแล้วลงมาเลยเพื่อนจากเขาอ่ะ มันเป็นเขาสูงเพื่อน โอ้ ผมนึกแต่ผมได้ฟังแต่ข่าวเพราะว่าทางขึ้นเขาทางขึ้นเขา ผมก็ไม่รู้ว่าทางขึ้นเขามันขึ้นสูงยังไงเนาะ พอมาเห็นโอ้โหจริงๆแหละเพื่อนสูง สูงจริงๆเป็นทางลาดชันจริงๆ มันสูงเกินที่เราจินตนาการเอาไว้ก่อนที่เราเคยมาเนาะ เราไม่เคยมาพอเรามาเห็นจริงๆอ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะที่รถ ได้ข่าวว่ารถตกถนนตกอะไร ทางมันสูงแบบนี้เนาะทางขึ้นเขารู้แล้วทีนี้ ถ้าคนอยู่แต่ตามเมือง ในเมืองอยู่ตามตามที่ เออ ความเจริญแล้วไม่ได้มาตาม ภูเขาไม่ได้มาขึ้นเขาขึ้นอะไรก็จะไม่รู้เพื่อน ตอนนี้รู้แล้ว มาเห็นด้วยตัวเองแล้ว <laughs> ต้องเป็นนักเดินทางจริงๆรู้เลย <laughs> การเดินทางออกมาข้างนอกก็ทำให้เรามีประสบการณ์เพื่อได้เห็นอะไรหลายอย่างเลย จากที่เราคิดไว้อาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดไว้ก็ได้เพื่อน การเดินทางมารอบนี้ทำให้เรารู้อะไรขึ้นเยอะ <laughs> จากที่ผมไม่รู้อะไรเลย <laughs> ผมได้เห็นอะไรเยอะเลย แต่ตอนนี้ก็อยู่ตรงศาลา โอ้สัญญาณ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว โอ้มีหมาด้วย เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นบรรเป็นบรรยากาศเป็นคลิปให้เพื่อนได้ดูเนาะ ไลฟ์สดอาจจะสัญญาณไม่ค่อยมี ก็ขออภัยด้วยเพื่อน สัญญาณไม่ชัดเนาะ หมาเห่าแล้ว น้องแม็กกี้เดินไปทางนู้นหมาเห่า ขอบคุณทั้งสี่ love สี่ไลค์เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณแม่ติ๊กเตอร์ที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ สัญญาณไม่ชัดเพื่อนๆก็อาจจะหาย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าผมจะให้เพื่อนๆเห็นอะไรอีกไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เป็นแค่จุดจุดเดียว แค่หลบหลบแดดอยู่ตรงนี้หลบหลบเหนื่อยอยู่ตรงนี้เฉยๆ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นอะไรไปเรื่อยๆในรอบๆต่อไป และในครั้งต่อไปหรือว่าในชมในคลิปก็ได้เนาะ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมเนาะ ในบริเวณวัดกลางภูเขาสูงเนาะ ทางภาคเหนือเพื่อน สำหรับไลฟ์นี้ก็อาจจะต้องถึงเวลาลงไลฟ์แล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้าเพื่อนได้เจอกันช่วงหน้าเนาะ หมาเยอะนิดหนึ่งเนาะที่วัด ถ้าคนไม่เคยมาก็ก็อาจจะกลัวเนาะ ถ้าเราทำใจดีสู้เสือ <laughs> ใจแข็งไว้ เดินเฉยๆเขาก็ไม่ทำอะไรเนาะ วัดกว้างใหญ่มากเพื่อนเดิน เดินไม่ทั่วหรอก ถ้ามาต้องมีเพื่อนเดิน เพื่ออาจจะหลงทางแต่ผมมาผมขึ้นผมเปิด จี พี เอส มา ผมเดินมาจากหมู่บ้านผมเปิด จี พี เอส เลย ผมเดินตาม จี พี เอส อย่างเดียว <laughs> ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อขอบคุณแม่ติ๊กเด้อ วันนี้มาทำความสะอาดศาลาเนาะ ทำความสะอาดศาลา ศาลากลางน้ำ ให้บุญเอาบุญเอากุศล <laughs> เลยเก็บบรรยากาศไปด้วยเนาะ ทำความสะอาดถูพื้นศาลาเนาะเพื่อน เพราะว่า จะอยู่ไกลนิดหนึ่งคนอาจจะไม่ขึ้นมา ไม่ค่อยเยอะก็เลยอาจจะศาลาอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างแล้วก็มาถูพื้นทำความสะอาด วันก่อนแล้วตั้งแต่วันก่อนเนาะ ทำไปเรื่อยๆทำไปหลายที่เลยในวัดนี่ ทำความสะอาด ไม่ทำตรงไหนบ้างแล้ว ทำความสะอาดตรงไหนบ้างแล้ว
ทำหมดแล้วเหลือเหลือถนน
ทำหมดแล้ว เดินถนน เดินแต่ทางใช่ไหมยังไม่ตัดหญ้าใช่ไหม
ยังเขายังไม่ตัดต้น
เอาตรงนั้นหักมีมีล้มบ้างนะสาเพเขาเรียก
ไอ้คนเขาตัดหญ้าไปให้วัว
อ๋อมีคนมาตัดหญ้าไปให้วัวด้วย
เออ
อ๋อครับ
ร้อน
ไปห้องน้ำมาบ่
โอ้
อ๋อ
โอ้ร้อน
แม่บอกว่าไปห้องน้ำมาไกลนิดนึง แม่ตรง ไอ้ มีทางขึ้นไปอีกใช่ไหม
ไหนอะ
ตรงตรงข้างนู้นฝั่งนู้นใช่ไหม อันนี้มีตรงนี้แค่นี้หรือไปทางนู้น
เนี่ยลงไปเนี่ยออกทางโน้น
ออกถนนใหญ่บ่ โอ้ยเดินเตะโต๊ะ <laughs> มัวแต่มองวิว ข้างทางจะมองวิวรอบๆเดินเดินจะขึ้นโต๊ะแล้วเดินไปเดินมาจะขึ้น โต๊ะ
ตรงนั้นอ่ะ ก็เป็นทางที่พักแม่
อ๋อ
นี่มีเก้าอี้อยู่อ่ะตรงนั้น
มี
ที่ว่าเก้าอี้ตั้งไว้อ่ะ
ไอ้ตรงกลางนั้นเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะเจดีย์อยู่ตรงไหนเจดีย์พุทธคยา
โอ้ไกลโน่นม่อนม่อน
ไกลอีก พัม
ใหม่โน่นที่ตัวเองไปไม่กวนอิมแต่
มัน
เจ้าแม่กวนอิมนะ
ครับ
แยกนะแต่
ครับ
พุทธคยาตรงขึ้นสูงสุดเลย
สูงสุดบอกผมขึ้นบันไดน่าจะขึ้นบันไดไปแล้วเมื่อกี้
เออไกล จะเห็นพระพุทธรูปพุทธคยานะ
ครับ
ใหญ่ๆองค์ใหญ่
อ๋อ
แม่ยังไม่ได้แม่ยังไม่กล้าขึ้นเลย
แม่ยังขึ้นไปไม่ถึงวะ
อืม
ยังไม่เคยขึ้นถึงขนาดอยู่ตรงนี้
ถ้าลองดู ยังเลย
โอ้ ผมอยากขึ้นอยู่
ยังเลย
ผมต้องขึ้นให้ได้
อืม
เดินขึ้นบันไดเลย ขึ้นมาตามบันไดได้ไหมไม่ต้องขึ้นทาง บันไดขึ้นได้เนาะ
ไม่ได้
ได้เดี๋ยวก็ไปอีกโบนึง
ตรงทางเดินไหมตรงตรงทางทางทาง
ทางเดินอย่างเดียว
ทางต้องขึ้นได้เสร็จมีทางเดินใช่ไหม
มีทางเดิน
ขึ้นฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหมขึ้นได้หมดบ่ หรือว่าต้องขึ้นตรงเลย
ฝั่งฝั่งเดียวแหละ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะแม่
โอ้เดี๋ยวต้องเปิดเปิด จี พี เอส แหละ จี พี เอส บอกถูก
เออใช่ แม่พ่อนะทำนี้ยี่สิบปีแล้วแต่แม่
อ๋อ
ทำเพิ่งปีกว่าเอง
ครับ มี โอ้มองไปเห็นยอดสูงเลยภูเขาน่าจะอยู่จุดสูงสุดแหละเจดีย์พุทธคยาอยู่จุดสูงสุดเลย
ใช่
น่าจะอยู่บนยอดเขาเลยเพื่อนสูงสูง มีทางรถขึ้นไปไหม เขามีทางรถขึ้นไปไหม
มี มีแต่ ก่อนนี้นะถ้าเราจะขึ้นไปนะเราก็ขอขึ้นรถไฟได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีรถแล้ว
ครับ แต่ก่อนมีรถราง ไหม
รถเราแล้วชาวบ้านเขาขึ้นไป ทำบุญนะ งานเจ้าพ่อเออ บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก ต้องแต่จะมีทางขึ้นใช่ไหมแต่ขับขึ้นได้ใช่ไหม
อืม ฮะ
ขับรถขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหตอนลงยังไงเนาะลงอะ
นั่นอ่ะ
ตอนลงลำบากเนาะ
ลงเนี่ย
นี่ให้เลย
ขึ้นที่เนี้ยขึ้นเนี้ย
อ่าดู
ขึ้นเนี้ยลงก็ลงเนี้ย
ลงเหมือนลงเหวเลย
แมว
เออนั่นอ่ะ
<laughs> โอ้ขึ้นมาขึ้นสวรรค์เลย
อืม
เวลาลงอ่ะเอาไว้เด้อ
สูง
ปากอย่างเงี้ยแตกเลย
ลงเหมือนเอาหัวลงล่าง <laughs> โอ้เนาะ
<laughs>
พ่อยังไม่ไม่กล้าเลย ไม่กล้าขึ้นเลย พ่อกลัว
เดินขึ้นถ้าเดินเดินขึ้นได้อยู่ค่อยๆเดินเนาะ
ใช่
ค่อยเอาต้องเอาน้ำไปด้วยนะเดินเนาะ ต้องห่อน้ำห่ออะไรอาหารไปด้วย
ใช่
อืมใช่ใช่ต้องเตรียมเสบียง
ทางหมูนะมาเอายาก
ครับต้องเตรียมเสบียง
ฮะ
ต้องมีเสบียงขึ้น
เออ
อืมเวลาหลงเนาะ แต่โทรศัพท์ต้องมีแบตตลอดเนาะ
ใช่
ไปสำรอง
เราดู จีพี เอสได้ดู จี พี เอส ได้ เพราะว่าเขาสูงเนาะ สวยมากบนยอดเขาเพื่อนๆสวยสวยถ้าได้ขึ้นไปข้างบน จะมีเจดีย์พุทธคยาเจดีย์ใหญ่มาก ผมเคยลงคลิปให้เพื่อนได้ดูแล้วเจดีย์พุทธคยาเนาะวัดอนาลโยเพื่อน เคยลงคลิปให้ดูแล้วเจดีย์จะสวย จะมีบนยอดเขาเพื่อนยอดเขาสูงสูงเพื่อน เวลาขึ้นก็จะเป็นขึ้นสุดๆเลยลงก็จะลงแบบสุดๆเนาะทางลงเนาะ
จริงเหรอ
อันตรงนี้เพิ่งขั้นแรกเพื่อนนี่ที่ขึ้นมานี่เป็นพักแรกเองนี่ อันนี้คือพักแรกเนาะยังไม่สูงเนาะ
เออ
แค่ตรง
อันนี้ธรรมดา
ธรรมดา เดินขึ้นได้ตรงนี้ธรรมดา
มีม่อนไอ้เก่านะมีพระกันเลย
ครับ โอ้เสียดายอยากไปอยู่อยู่
น่ะแยก ถ้าถ้าพ่ออยู่นะพ่อก็กวาดนะ
ครับ
กวาดนะตัวก็แยกไปขึ้นไปดูได้
ครับ
แต่พระใหญ่เขาจะเอาออกเลยไว้ไอ้ ในตรงไหนบ้าง เลือกไม่ถูก แม่พระเป็นโรคแบบนี้นะจะไม่ให้ได้
ครับ ถ้า ที่จริงผมอยากถ้ามาแล้วผมอยากขึ้นไปให้สุดๆอ่ะสูงสุดอ่ะ ขึ้นไปจุดถึงจุดสุดยอดเลย <laughs>
มีอะไรเยอะแยะเลยที่ตัวเองยังไม่เห็นอ่ะ
ครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆอืม
มีอีกแต่ก่อนนี้พ่ออยู่นู่น
ครับ
ม่อน ม่อนอะไร มี ที่พักของหลวงพ่อนะ
ครับ
แต่ท่านมรณภาพแล้ว
อ๋อ ทุกวันนี้มีเจ้าวาดใหม่บ่
ลูกของพ่อไง
โลกของหลวงพ่อ อ๋อ
บนนู่น
บวชเหมือนกันไหม
ฮะบวช
ไม่
บวช บวชเหมือนกันนะ
ครับ
นี่มันถล่มลงมา น่ะจริงๆมันตั้งอยู่ข้างล่างนะ
ครับขอบคุณครับแม่ติ๊ก ไหนๆมาถึงแล้วก็ต้อง เห็นให้เห็นมากที่สุดถ่ายให้ได้มากที่สุด
เนี่ย ต้องรอพ่อมาก่อนมันถึงจะทำได้
ครับ
พ่อไม่นานแม่ก็ไม่ไปทำอ่ะ
ผมจะเดินยังไงให้ถึงเนาะ
ต้องให้แม่วันสองร้อยว่าน้อยกว่าเพื่อนนะเพราะว่าแม่ทำได้เยอะนะ
รอบหลัง ครับ
ถ้าถ้าวันสามร้อย